สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Among The Sleep นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเกมนี้นะฮะ ยังเป็นตัว Alpha Demo นะครับ ก็สามารถหาโหลดเล่นกันได้ที่ Steam นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวของ ตัวเต็มเนี่ยจะปล่อยมาวันไหน วันนี้ผมก็เลยโหลดมาทดสอบดูนะครับ เอา อ่ะ คือเล่นให้จบ demo ดีไหมล่ะ ผมค่อนข้างจะเป็นคนกลัวผีมากๆนะฮะ นะครับ เนื้อเรื่องอย่างที่หลายคนทราบกันนะฮะ ว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคุณน้องคนหนึ่งนะฮะ ที่มีอายุ2 ขวบนะครับ โอ้ย เสียงเพลงกล่อมเด็ก แม่มดูหลอนกับตอนที่ผม <laughs> แม่มดูหลอนตอนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะ โอ้ นี่วันนี้เล่นไปรอบ2 รอบแล้ว ก็กลัวฮะ เหมือนเดิม อ้าวแล้วไง โอ้ อู้ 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 อุ้ย ไอ้ โอ้ย นี่ก็ลากเตียงไม่มีเกรงจงเกรงใจเด็ก โอ้ย เอาไฟคงไฟขาด บ้านน่ากลัวที่หายเลย นะ โอเค ไป เริ่มเดิน กันเลยครับ รู้สึกว่าเราจะต้องไปตามหา น้องหมีนะฮะ โอ้ย เตี่ยเปิดไม่ถึงนี่ ปีนได้ปะวะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ย ปีนได้ ปีนได้ ละ โอเค โอ้ย โอ้ย บอกไว้ก่อนนะ ผมโคตรเกลียดเกมผีนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโว้ย ไอ้เจ๊ เปิดดิอ้าว ทำไมไม่เปิดให้เราอ่ะ โอ้ย ไปไปไปปีนขึ้นลูก เออโอเค สัตว์ หิวข้าวอ่ะ หิวเหี้ยอะไรตอนจะเล่นเกมเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรมันขึ้นซับไตเติลเมื่อกี้ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ไม่ดีนะซักผ้าตอนกลางคืนเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้มีเสียงอย่างนี้อู้อุ้ยไม่มีตัวอะไรผ่านมานะ ไม่วะ อ่ะปักถอดได้ไหมอ้าวถอดได้ถอดได้เปิด อุ้ย
Oh, thank you. Something's not right. We need
โอ้ย
to find
ตกใจหมีหมีพูดได้
your mother.
เอ้ย แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ อุ้ยท่าเดิน อุ้ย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 อะไรอะไร ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น โอ้ยมันก็เป็นใจเกินไปแล้ว คืออารมณ์แบบว่าถ้าเอาจริงๆก็คือเด็กแม่งจะใส่ซื่อเว้ยแล้วคือเด็กมันอาจจะไม่มีความกลัวฮะ แต่คนเล่นแม่งโคตรกลัวเลย อุ้ยเสียงอะไรวะ สัตว์ แป๊บดิ
We have to be very quiet. You don't know what might be listening.
ทำไมพี่หมีต้องทำเสียงแบบ น่ากลัวน่ากลัวด้วยอะ ทำไมอะ โอ้ยห้องโถงเว้ยห้องโถงเว้ยห้องโถง เอาหัวติดอีกเอา คานลูกคาน แล้วก็เดิน โอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย โคตรเกลียดเก้าอี้แบบนั้นเลยครับ โอ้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 ยโอ้ยเงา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  เฮ้ยเงาพ่อมึงสัตว์ ไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่น แป๊บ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 กูหลบก่อนไม่มีเหี้ยอะไรมานะ คานอย่างว่องคานอย่างว่อง อุ้ยอุ้ยหลบใต้โต๊ะ movement เอาจริงๆนะผมโคตรกลัวก็ เสียงอะไรวะเอสเอส ผมโคตรกลัวเก้าอี้แบบนั้นอะ คือถ้าแบบว่ามีที่บ้านผมเอาให้แม่โอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอะไรอะไรไม่เอาไม่เล่นอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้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 ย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 ใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะโอ้ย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 กลัวกลัวแม่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรแตกอะ จานแตกเหรอ อุ้ยแล้วคือแบบบ้านแบบรกอะฮะมันคือรกมากอะครับ แล้วแบบ คือแม่ ปล่อยให้ลูกอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ อะไรวะ โอ้ อะไรวะตุ๊กตาไอไรนี่ ตุ๊กตาไอไรนี่ไม่กลัวหรอกนี่ โอ้ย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 อะไรอะไรอะไรคานคานคานกลับใต้โต๊ะคานกลับอะไรอะไรไม่มีอะไรโอ้ยกลัวทำไมวะโอ้ย โอ้ยโอ้ ปีนปีนปีนโอเคปีน โอ้ โอเคเอาเก้าอี้ออกก่อนนะครับ โอ้ จะโอ้ยตีนปะวะโอ้ยโอ้ยเฮียมัน ไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผีไม่นะไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะครับโอ้ย เออ อู้ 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 โอ้ยเสียง ทำไมต้องซาวหล่อนะ ทำไมต้องซาวหล่อนะ โอ้ อะไรอะฮะ รอยแตกหรือว่าเป็นรอยวาดไม่น่าใช่ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรอะหมีเป็นไฟอ๋อ โอ้ยเฮียห้องนี้อย่างน่ากลัวครับ โอ้ย อะไรอะไรอะไรไม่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  ไม่ไม่ผมเกลียดห้องมืดมืดผมเกลียดเกมที่มันมีห้องมืดมืดปิดประตูปิดประตูปิดประตู โอ้ยโอ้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 ปิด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  โอเค โอ้ รู้สึก ว่าเหมือนรอดมาแล้วแต่ทำไมซาวเพลงยังอยู่วะ ว้าว โอ้ ได้ปะ ล็อกอะ เฮ้ยนั่นแม่ปะ เอ้ยถึงแม่แล้วเห็นแม่แล้ว แม่แม่เออเอาแม่แม่ดิ้นนะ กูว่าไม่น่าใช่แล้ววะ เอาไงวะ ไปไงเนี่ย คือมันปีนไม่ได้อะครับให้ผมไปไงอะ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ปะ มันก็ไม่ถึงนี่ อันนี้อะ อ๋อโอเคโอเคโอเค ได้ละได้ละ มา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  โอ้ยไม่กระตุกอย่างนี้ เกมแบบว่าดึง frame rate มากอะครับ แก๊ก แก๊กโอ้ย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 ประตู อู้ คือ ประตูอะไรยังไงยังเปิดไม่ได้ใช่ปะ ยังไงผมก็ต้องปีนขึ้นไปเนาะเพื่อเป็นแม่เงี้ย ครับ โอ้ยลงก่อนแล้วกู กลัวชิบหายเลย เสียงมัน เอ้ยทำไมผมได้ยินเสียงเลื่อน ลิ้นชักอะ เอ้ยผมได้ยินเสียงเลื่อนลิ้นชักจริงๆนะ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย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 อย่าอะไรอะไรอะไรมา โอ้ย ตูเปิดเอง แม่ไอสัตว์ อุ้ยกลัว เออ อย่าทำร้ายผม โอ้โห โอ้ยไอ้ขี้กลัวเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันคุ้นๆนะแป๊บนึงนะครับ ปิดประตูก่อน ผมได้ยินเสียงเพลงกล่อมอะ เอาแล้วกู ผมได้ยินเสียงเพลงกล่อมอะครับแล้วแบบว่าไอ้เหี้ย เสียงมันฮืมฮืมฮืมพ่อมึง ไม่เล่นดิเหี้ยแล้วคือลังมาจากไหนวะ โอ้ย สัตว์แม่งกลัวแป๊บนึงอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยอย่าเปิดไกลอย่าเปิดไกล เอากูเข้าตู้ก่อนโอ้ยเสียว กลัวชิบหายเลยเกมผีเนี่ย โอ้ย โอ้ คือคุณ ผู้ชม ผม เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงเปิดประตูเรานี่หว่าไอ้เหี้ย ก็กลัวไปได้ คือไปห้องนี้ห้องข้างๆมันจะเจอผีปะคือเราต้องกลับไปห้องครัวใช่ปะ แล้วคือห้องครัวมันจะมีห้องโถงใช่ปะฮะแล้วแบบห้องโถงมันมีเก้าอี้อะผมกลัว กลัวมากอะ แบบโอ๊ยสัตว์เอ้ย กูไม่น่ามาเล่นเกมนี้เลยเหี้ย เอาวะมึง เป็นไงเป็นกัน โอเค โอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรนะ โอ้ยเก้าอี้เก้าอี้อะครับเก้าอี้อะ คืนนี้เดินหาแม่มารอบบ้านแล้วอะคือแบบอะไรอะยังไงอะ อะไรอะ มีอะไรอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบอก โอ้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 เก้าอี้ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ยเชี่ยแม่งไอสัตว์ โอ้ย นี่มาแบบคือมาแบบอุ้ยไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงพ่อตายแน่เย็ด โอ้ โอ้เดินแบบชิวๆลุงไม่มีอะไร โอ้ยเสียงน่ากลัววิ่งก็ได้วิ่งก็ได้วิ่งวิ่งก็ได้ผมวิ่งก็ได้ผมวิ่งก็ได้ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมขอโทษครับ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรในประตู อะไรอ่ะ อ้าวอ้าวอะไรอะ เอ้ยโอ้ยปิดประตูเลยโอ้ยห้องนี้สว่างห้องนี้อยู่ได้ปลอดภัยเชี่ยอะไรเนี่ย มีมิติอื่นด้วยเหรอไอ้เชี่ยนี่อะไรอ่ะ โอ้เข้าไปไม่เจออะไรแน่นะ หรือว่าแม่เราเข้าไปอยู่ในนี้อะครับ เฮ้ยเอาวะเป็นไงเป็นกัน
What is this?
เอ้ย อะไรอะ เอาทำไมมันขาวๆอย่างเงี้ยครับ อ้าว โอ้ยเสียงฮืมฮืมฮืม
It's her, but it seems more like a memory.
โอ้ไม่มีเวลามาอ่าน
Can you see your reflection?
โอ้ ตกใจเสียง ตกใจทุกอย่างเมื่อกี้ตกใจมาก คือโอ้โหโผล่เข้ามาแบบว่า โอ้ มาจากท่อเนี้ยคือต้องลงไปเหรอ โอ้ยเท็ดดี้เอาไงดี ลงไง ลงเลยแล้วกัน เอาวะ มา เฮ้ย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 อ้าว กูรอดแล้ว ไอ้สัตว์ กูตกใจ กูเจ็บคอ